พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน สมโภชพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเอเสเคียลบทที่ 34 ข้อ 11 ถึง 16 องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิ เราจะเอาใจใส่และจะแสวงหาฝูงแกะของเราเอง ผู้เลี้ยงแกะอยู่กับฝูงแกะและรวบรวมแกะที่กระจัดกระจายไปฉันใด เราก็จะรวบรวมแกะของเราฉันนั้น เราจะช่วยแกะให้พ้นจากสถานที่ที่แกะได้กระจัดกระจายไปอยู่ ในวันที่มีเมฆและมีความมืดทึบ เราจะนำแกะของเราออกมาจากชนชาติต่างๆจะรวบรวมแกะมาจากแผ่นดินทั้งหลาย และจะนำมาไว้ในแผ่นดินของเขา เราจะเลี้ยงดูเขาบนภูเขาแห่งอิสราเอล ในหุบเขา และในที่ที่มีคนอาศัยของแผ่นดิน เราจะเลี้ยงดูเขาในทุ่งหญ้าดีๆทุ่งหญ้าของเขาจะอยู่บนภูเขาสูงต่างๆแห่งอิสราเอล ที่นั่น เขาจะนอนลงบนทุ่งหญ้าที่ดี และเขาจะเล็มหญ้าอยู่ตามทุ่งหญ้าอุดมบนภูเขาแห่งอิสราเอล เราเองจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเรา เราจะให้เขานอนพัก องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัส เราจะตามหาแกะที่สูญหายไป เราจะนำแกะที่หลงทางกลับมา เราจะพันแผลแกะที่บาดเจ็บ เราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย เราจะดูแลแกะที่อ้วนและแข็งแรง เราจะเลี้ยงเขาอย่างยุติธรรม บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมบทที่ 5 ข้อ 5 ถึง 11 พี่น้อง ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะพระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เรา ทรงหลั่งความรักของพระเจ้าลงในดวงใจของเรา ขณะที่เรายังอ่อนแอ พระคริสตเจ้าสิ้นพระชนเพื่อคนบาปตามเวลาที่กำหนด ยากที่จะหาคนที่ยอมตายเพื่อคนชอบธรรม บางครั้ง อาจจะมีคนยอมตายแทนคนดีจริงๆได้ แต่พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่าทรงรักเรา เพราะพระคริสตเจ้าสิ้นพระชนเพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาป บัดนี้ เมื่อเราได้รับความชอบธรรม โดยอาศัยพระโลหิตของพระองค์แล้ว เดชะพระองค์ เราก็ยิ่งจะได้รับความรอดพ้น จากการถูกพระเจ้าลงโทษ ถ้าเรากลับคืนดีกับพระเจ้า เดชะการสิ้นพระชนของพระบุตรขณะที่เรายังเป็นศัตรูอยู่ ยิ่งกว่านั้น เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดพ้น เดชะพระชนมชีพของพระองค์ด้วย มิใช่เพียงเท่านั้น เรายังภูมิใจในพระเจ้า เดชะพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เดชะพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่15ข้อ3ถึง7เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสคำอุปมาให้พวกฟาริสีและธรรมจารย์ฟังว่า ท่านใดที่มีแกะ100ตัว ตัวหนึ่งหายไป จะไม่ละแกะ99ตัวไว้ในถิ่นทุรกันดาร ออกไปตามหาแกะที่หายไปจนพบหรือ เมื่อพบแล้วเขาจะยกมันใส่บ่าด้วยความยินดี กลับบ้านเรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพูดว่า จงร่วมยินดีกับฉันเถิด ฉันพบแกะตัวที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่า ในสวรรค์จะมีความยินดีเช่นนี้ เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจ มากกว่าความยินดีเพราะคนชอบธรรม99คนที่ไม่ต้องการการกลับใจ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ คำอุปมาเรื่องแกะพลัดหลงในลูกาบทที่ 15 เป็นอุปมาที่พระเยซูเจ้าต้องการจะบอกให้เราทราบว่า ดวงพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นอย่างไร ดวงพระทัยของพระองค์เป็นดวงพระทัยของนายชุมบาลที่ดี หรือผู้เลี้ยงแกะที่ดี พระองค์ทรงนำเรื่องราวของผู้เลี้ยงแกะมาเปรียบเทียบ เพราะเป็นชีวิตของประชาชนผู้ฟังของพระองค์ พวกเขาเข้าใจดีเพราะเรื่องนี้เป็นชีวิตของพวกเขา ดวงพระทัยที่มีความยินดีเมื่อพบแกะที่พลัดหลง ยินดีเพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจมากกว่ามีความยินดีในคนชอบธรรม 99 คนที่ไม่ต้องการการกลับใจใหม่ จิตใจของผู้เลี้ยงแกะที่ดีได้ถูกนำมาบรรยายให้เราได้เห็น และเข้าใจในหนังสือของประกาศกเอเสเคียลในบทอ่านที่หนึ่ง ผู้เลี้ยงแกะที่ดีอยู่กับฝูงแกะ การอยู่กับฝูงแกะเป็นสิ่งสำคัญ แสดงว่าคนเลี้ยงมีความเป็นห่วง คอยช่วยเหลือ คอยเลี้ยงดู คอยปกป้องฝูงแกะจากอันตราย คอยรักษาเมื่อเจ็บป่วย รวบรวมแกะที่กระจัดกระจาย แกะที่อยู่นอกฝูงมักเป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย เนื่องจากไม่มีทางสู้และตกอยู่ในอันตรายขั้นเสียชีวิต การรวบรวมแกะให้อยู่ด้วยกันทำให้ง่ายแก่การดูแล เพราะอยู่ในที่เดียวกันหรืออยู่ใกล้กัน ผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะพาแกะไปเลี้ยงในทุ่งหญ้าเขียวขจี จะให้แกะนอนบนทุ่งหญ้าและเล็มหญ้าจากทุ่งหญ้านั้น เป็นบรรยากาศที่น่ารื่นรมมาก สิ่งที่เป็นหัวใจของตัวบทจากหนังสือประกาศกเอเสเคียลน่าจะเป็นประโยคที่ว่า เราเองจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเรา เราจะให้เขานอนพัก พระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะตามหาแกะที่สูญหายไป เราจะนำแกะที่หลงทางกลับมา เราจะพันแผลของแกะที่บาดเจ็บ เราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย เราจะดูแลแกะที่อ้วนและแข็งแรง เราจะเลี้ยงเขาอย่างยุติธรรม เมื่ออ่านประโยคเหล่านี้แล้ว เรามีความรู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่รักฝูงแกะของพระองค์จริงๆ พระองค์ทรงเลี้ยงด้วยพระองค์เองมิได้จ้างลูกจ้างมาดูแลแทน พระองค์ยอมเสี่ยงอันตรายเองมิใช่ให้ลูกจ้างเสี่ยงอันตรายแทนพระองค์ นี่แหละครับดวงพระทัยของพระเยซูเจ้าที่เราฉลองกันในวันนี้ ดวงพระทัยที่เปี่ยมด้วยความรักต่อมนุษยชาติ ซึ่งจดหมายถึงชาวโรมใช้คำว่า แต่พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่าทรงรักเรา เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อเราขณะที่เรายังเป็นคนบาป เป็นความรักที่สละได้แม้กระทั่งชีวิต พระต้องการอะไรจากเรา โอกาสฉลองพระหฤทัย ต้องการให้เรากลับใจครับดังพระวาจาที่ว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่าในสวรรค์จะมีความยินดีเช่นนี้เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจมากกว่าความยินดีเพราะคนชอบธรรม 99 คนที่ไม่ต้องการการกลับใจใหม่ ดังนั้นพระวาจาของพระเจ้าวันนี้จึงเชิญชวนเราให้ตอบสนองความรักของพระองค์ด้วยการเป็นลูกแกะที่ดีที่ฟังเสียงของผู้เลี้ยงและปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่านขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน